ดับเตอ พูดผีปีศาจที่ได้ยินเสียงกู ที่โกหก ตอแหลตลบตะแลงออกมา ออกมา ออกมา โกหก เกลียดมากคือคนโกหกเอานี้ก็ไม่ต้องไปผุดไปเกิดแล้วมั้งฮะ ไม่ต้องไปผุดไปเกิดแล้วมั้ง ฮะ ทำไม โกหก มึงโกหกกู ไอ้ ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดหรอกจมธรณีไปมึงฮะ จะอยู่ทำไมกับนักบวชนะ ให้โอกาสแล้วนะ ต้องการอันใดฮะ แกล้งอะไร มันคนละเพศ ไป มึงไปตามทางของมึงนะคราวนี้นะ มึงไปตามทางมึงเลยนะเฮ้ยสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะจับแขนสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไอ้สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะไอ้สักขะทาวุธังไอ้สักขะทาวุธังแหกไว้สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะออกไปสักขะทาวุธังเต็มสักขะทาวุธังสักขะที่มันแฝงอยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกนะที่มันกินอยู่สิงสู่อยู่นะในความอาฆาตแค้นต่างๆนะไปสู่คนทำสักขะทาวุธัง มึงจะไปไหมเขาเนี่ย ไอ้ผี สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังออกมา โอ้ยไม่สงสารหรอกไป ออกไป ไป ไป ซ่อนอยู่ เฮ้ย ไป ออกไป ไป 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 ออกไป มาอยู่ในตัวเสียงสู่สิงสู่อยู่ในตัวชีนะไหม ไป ไป ไป
ไม่ไป
ทำไมไม่ไปฮะไอ้หนู อยากโดนดีหรือไง เห็นว่าข้าทำไม่ได้เลยไงในร่างนักบวชเนี่ย แม่มันเหลือเกิน ตื่นเต้น ไป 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 ขึ้นหัวนะ ไม่ไปจะเผานะชาวพนักกิจเลย ไป เอาไป มานี่ออกมานี่ออกมาปีศาจ ไม่ไปนี่ออกมา ออกมา หลุดออกมา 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 ออกมา ออกมาที่อยู่ในตัวในกายออกมาให้หมดออกมา ออกมา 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 ออกมาวิ่งเลยออกมา ออกมา ก็ทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุ สักขทาวุธ ไปสักขทาวุธ ไปสักขทา ไป ไป สักขทาวุธไป ไป ไป แหกมาหลุดออกมา ไป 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 ไปไหม ผี ผีจ๋า ผีจ๋า
จะให้ไปไหน
จะไปที่ชอบที่ชอบไงฮะจะอยู่กับเขาทำไมล่ะ
ก็ชอบไงอยู่กับเขาเนี่ย
แม่ ถ้าเป็นคนธรรมดาละมึง ชอบอะไร มึงเป็นผีผู้หญิงผู้ชาย
ทั้งหญิงทั้งชายอะ
โอ้ยหาอยู่ทั้งของคู่เลยไปเถิดกูขอร้อง กราบตีนแหละ เอาไหม แม่ทรมานเหลือเกินอยู่ในร่างนักบวชเนี่ยกูทำอะไรไม่ถนัดเนี่ยฮะ รู้ไหม ไปเถอะ ขอร้อง มึงให้แม่ชีทำอะไรให้แล้วมึงจะไปเนี่ย บอกไหม
ก็ไม่ชีปฏิบัติก็ได้แล้วไง
อะไรอะไรวะ ไม่ได้ห่าอะไรยิบหายมึงไม่ออก ไม่ได้ด่าแม่ชีนะครับเดี๋ยวหาว่ากูด่าแม่ชีไอ้เหี้ยกูด่าผีนะไอ้ห่ากูเป็นข่าวอีกกูไม่มีสัมมาคารวะ อันนี้ไม่ใช่ชีนะเนี่ยตอนนี้คุยกับผีอยู่ เฮ้ย จะเอาอะไรกูไม่ให้เอาทำน่ะมึงจะออกอ่ะมึงทำไงถึงจะออก
ไม่ออก
มึงไม่ออกไอ้ห่า โอ้ยสามหาวเหลือเกินผีตอนนี้เดี๋ยวเจอบองเดี๋ยวเจอบองมึง
อยู่มาตั้งนานแล้วอ่ะจะให้ออกไปไหน
ก็ออกไปโถ่เหี้ย
อยู่กับอาจารย์ไหมล่ะ
มาอยู่กู มาอยู่กูสวยเปล่า ถ้าไม่สวยไม่เอา
อยู่แล้วจะบีบคออาจารย์อ่ะ
อยู่แล้วอะไรวะ
จะบีบคออาจารย์
จะมีพอด้วยมาดิมาออกมาออกมา ออกมา
อยู่แล้วธรรมดาไม่ได้เลย
แหมมานี่ออกมา มาอยู่กูเนี่ยออกมา โอ้ ออกมานี่ออกมาไอ้ปีศาจ
คุณครูบาอาจารย์ช่วยด้วยเขาจะเอาแม่ชีออกแล้
โอ้ยไม่มีใครช่วยมึงแล้ว ไป
ว
มาอยู่นี่มา มาอยู่กับกูนี่มา
อาจารย์น่ะอยู่ฝั่งนู้นนะ
อยู่ฝั่งไหนเฮีย
อยู่ฝั่งพม่าสิ
ฝั่งพม่าเฮียอะไรวะเอาอาจารย์อยู่ฝั่งพม่าแหมสัตว์กูอยู่ฝั่งไทยเฮีย เฮ้ยกูพูดภาษาพม่าให้เป็นนะมึง ไป ออกไป ไป
อาจารย์มาช่วยเราแล้วเขาจะเอาไปแล้ว
เนี่ยแหละไม่แล้วกูเอาไปแล้วเนี่ยมึงไม่ต้องช่วยไม่ทันแล้วมึงพม่าเนี่ย ไทยจะตีพม่าแล้วเนี่ยมึง ไอ้ อันนี้มาอยู่กูเนี่ยมึง มาอยู่กูเนี่ยเนี่ยมาอยู่ในมีดเล่มนี้มา อันนี้ เพื่อนเยอะเลยมีดเล่มนี้มาอยู่เนี่ย ออกมา หลุด
อาจารย์ใจร้าย
ยกมา
ใจร้ายมากๆเลย
กูใจดีเฉพาะผู้หญิงสวยๆ อย่างนี้ ออกมา ออกมา ออกมาให้หมด ออกมา
อาจารย์เร็วจะขาดใจแล้วอาจารย์
เอ้ยไม่ทันแล้วมึงอาจารย์มึงไอ้เหี้ย มึงเจออาจารย์ปราบก่อนมึงพกกระโหลกทองเลยปราบ ไอสัตว์ไม่เอามามึงจะได้โชว์กระโหลกทองหน่อย อะไรวะ ไอ้ออกไป ออกไป เสื่อมไปนะอาคมต่างๆที่ได้กระทำผูกมานะ
ไม่ช่วยเราแล้วจะขาดใจแล้ว
เอ้ยไม่ทันหรอกมึง อยู่ตั้งพม่าไอ้เหี้ยจะตองตั๋วมึง ก็จะลักลอบพาชายแดนมาได้ มึงโดนกูแดกก่อนแล้วมึง ออกมา ออกมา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  ออกมา ออกมา ออกมาหลุดออกมาหลุดหลุดออกมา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  พอวุธทั้ง อ๋อเขามัดหุ่นไว้คู่กัน ที่ใต้ถุนก็เลยมีผีอยู่สองตัวผีหญิงผีชาย อะไรเนี่ยนะ ออกไปหมด เอาไม่หมด
อาจารย์ อาจารย์
สักทาวุธังเวสะ ออกหลุดออกมา ออกมาอ้วกออกมา ขอย้อนออกมา ทั้งหมด ออกไปหมด ออกมาออกมา ออกมา ออกมาไอ้ผีสองตัว ไอ้ห้อยไอ้โหนไอ้ชิบหาย มึง มาอยู่กูเนี่ย ฮะมึงต้องไปไหนละ
โอ้ยยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมไหม
ยอมแล้ว
มึงจะไปไหนมึงบอกมึงรู้ยังตอนนี้มึงจะไปไหน
ยอมแล้ว
มึงกลับพม่าไหมหรือว่าเอาตั๋วเครื่องบินให้
โอ้ย
อีห่า
โอ้ยยอมแล้ว
ออกไป ออกไป
อาจารย์คุยกันก่อน
อะไร
มาคุยกันก่อน
คุยอะไร เอาว่ามาดิจะคุยอะไร
มันเจ็บอ่ะ
เอาก็ตีให้เจ็บไอ้ไม่คุยแล้ว เราคุยกันครั้งแรกแล้ว หลุดไป เอ้ยเอ้ย ออกไป
ไปเลยไป
ไป ไป ตักขะหอ หลุดไปหมดอย่าขวางการปฏิบัติธรรมอยู่ฮะตัก หลุดไป
โอ้ยยอมแล้วยอมแล้ว
หลุดไปหลุดไป
ยอมแล้วยอมแล้วอาจารย์พอแล้วยอมแล้วออกออก
หลุดไป หลุดไปหลุดไป หลุดไปออกไป
ออก ไม่โกหกออก
หมอรักไปเยอะ ออกไปหลุดออกไปเลยหลุดไปโอมพายนะผู้ทรงฤทธิ์จงพัดพาเอาไปสู่ที่ชอบที่ชอบไอ้โอมพายสักทาวุธังเวสะเวสะหลุดไป คาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ
โอ้ย
สักหลุดไปสักคาวุ สักคาหลุดไปหมดหลุดไปหลุดไปเลย คาวุธังเว สะสะเวสะภุสะ แม่ไอ้ผีเวน กูเหงื่อออกเลยฮะ ไม่ได้ด่าแม่ชีนะ เอาแม่ชี ข้าพเจ้าขอเข้ามาลาโทษก่อนแม่ชีฉันน้ำมนต์ก่อนนะ มือไม้สั่นเลยหัวใจเต้นแรงเลย เอาแม่ชีนะฉันน้ำก่อนนะแม่ชีนะ อยู่วัดไหนนะอยู่ทางไหนนะโคราชหรือไหนจ๊ะ ไปไหนวะ
อยู่ดำเนินนี่แหละค่ะ
โอ้อยู่ใกล้ๆปะโถมาสบายๆเอาให้หมด โถ่ ดำเนินคือต่อไปใคร ฮะอ๋อเป่าโอเคได้ อ้วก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 หน้ามืดอ้วก เอารูปหลังให้เลย รูปหลัง เดี๋ยวจะพุ่งใส่ขวด เดี๋ยวดำเนินนะ
ให้อาจารย์จับใช่ป่ะ อาจารย์
เอามา แม่ชี
ขอน้ำมนต์แพ็คนึงค่ะน้ำมนต์แพ็ค
เอาแม่ง นี่นะขับไปนะ อันนี้ใช้ขับถูกป่ะ ขับนะขับเขานะถูกป่ะเราขับได้นะ โลกเห็นป่ะ ขับคือบางทีเนี่ย เห็นไหมเวลาปุ๊บเขาจะมีอาการต่างๆที่มันคงค้างอยู่เห็นไหม นะอันนี้นะ ที่ผมทำแบบเมื่อกี้นะ โอเคนะเป็นใช่ป่ะ จับเนี่ยมีพลังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ
จองน้ำมนต์
เชิญไป เอามา
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยไม่ต้องไหว้ผมแม่ชีปะโถเอ้ยเดี๋ยวเป็นข่าวอีก
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
โอเคไม่ต้องไหว้ผม
เพราะอาจารย์มีพระคุณเนี่ยเจ้าค่ะ
เอา โอเคนะแม่ชีนะเอาไม้ผมคืนมาแล้วแม่ชีนะไม่ต้องไหว้ผม นะโอเค เอาเฮ้ยยกไปส่งแม่ชีหน่อย โจยกไปหน่อยเอามาคิวต่อไป อย่าลืมนะตี